วิธีติดตั้งกรองเปลือยนะครับ กับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ ดี จี เอฟ สามสิบห้า หรือ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะ ตัวนี้เป็นของทางเครื่อง Dragonfly นะครับผม อืม เป็นเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า เทียบนั่นแหละนะครับผม ไม่ใช่แท้นะ เราก็จะถอดตัวหม้อกรองอากาศนะครับ ออกก่อนนะครับผม ก็น็อตมีกี่ตัวก็ดูในคลิปเอานะครับผม นะ คลิปวิดีโอนี้ผมเพิ่มความเร็วนะ เป็นคูณสองนะครับผม เพราะว่ามันจะนานมาก อันนี้ก็ห้านาที เกือบหกนาทีนะครับผม คลิปนี้นะ แล้วก็ผมติดตั้งครั้งแรกนะ ไม่ได้ไปดูรีวิวด้วยนะครับผม ก็ผิดๆถูกๆนะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ มันมีวิธีที่ง่ายๆอยู่นะครับผม อันนี้เป็นแบบที่ผมถ่ายไว้แบบละเอียดนะครับ อืม ที่ผมลองผิดลองถูกในการใส่นะ ตัวนี้มันก็จะทำให้ฝุ่นข้างนอกหรืออากาศข้างนอกรั่วเข้าได้อยู่นะครับผม อืม แต่ยังไงฝุ่นมันก็เข้าไปอยู่แล้วนะ ตัวนี้มันกรองอากาศไม่ได้ดีเท่ากับกรองเดิมหรอกนะครับผม มันเป็นกรองแบบกรองของแต่งอะเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ที่เราใส่กรองแต่งนะครับ อันนี้ผมว่าจะใส่น็อตตัวเนี้ย มันใส่ไม่ได้นะครับผม ไม่มีประแจมาขันนะครับ ถ้าเกิดใครมีประแจขันนะครับบล็อกเบอร์แปดที่มันบางๆนะครับ ก็สามารถขันได้เลยนะครับผม อืม มันจะง่ายกว่านะ แต่ผมไม่มีนะครับ ก็เลยต้องมาถอดตัวเสาตัวนี้ออกไปนะครับ ทุกคนนะ อันที่จริงนะ เราถอดตัวตัวครอบนะครับ สีแดงออกนะเดี๋ยวอธิบายคลิปหนึ่งดีกว่านะครับ ในขั้นตอนนั้นนะครับผม อืม ก็ถ้าเกิดมันเร็วเกินไปก็ปรับความเร็วเองนะครับผม นะ ใครดูไม่ทันก็ย้อนดูได้นะครับผมนะ ก่อนที่จะเอาตัวนี้ไปติดตั้งนะครับผม ซึ่งผมพบเจอปัญหาอยู่หลายจุดอยู่นะครับ อืม ก็คลายน็อตนะครับ ออกนะ สองตัวข้างบนนี้นะครับผม แล้วเราก็มาดึงตัวเนี้ย ตัวนี้ออกมาเลยนะครับ นะ แกะออกมาเลยนะครับ มันจะมียางนะครับ หนึ่งตัวนะ ผมทำหล่นไปแล้วนะครับผม แล้วผมก็ลืมใส่เลยนะ อืม ไหมถอดน็อตออกมานะครับ เอออันนี้เราไปหาน็อตเบอร์แปดนะครับ มาหมุนเข้ากับเกลียวตัวนี้ดูนะครับ นะ แล้วก็ยัดใส่เข้าไปในตัวนี้นะครับผม นี่ระวังอย่าให้หล่นนะ แล้วก็เข้าไปนะครับ ข้างในนี้ แล้วก็หมุนน็อตเข้าไปนะครับ อย่าลืมยางที่มันอยู่กับคอ ไอ ดี นะ คือในคลิปผมไม่ได้เอาใส่นะ คือมันหล่นลงพื้นแล้วนะครับผม อืม ผมผมมาผมมารื้อประกอบใส่อีกทีหนึ่งนะครับ เอ๊ะจากนั้นเราก็เอาตัวเนี้ยใส่ดูนะครับ ลองใส่ดู ครั้งแรกนะ น็อตมันสั้นนะครับผม มันไม่ถึงตัวเกลียวน็อตที่เราทำไว้นะ เกลียวตัวเมียนะครับ น็อตตัวเมียที่เราทำไว้ มันไม่ถึงนะครับ ทุกคน อืม ผมก็หมุนพยายามหมุนเข้ามันไม่ ไม่เข้าไปเลยนะครับ ทุกคน นะ อืม พยายามโน้มเครื่องลงมาให้น็อตมันมันไหลลงมาฝั่งนี้ แต่มันก็ ไม่ถึงนะ ผมลองเอา สวมเข้าไปให้มันสุดๆ แล้วก็ลองเอาวัดดูนะ มันไม่ถึงนะครับผมนะผมวัดอยู่นะ เข้าไม่ถึงนะครับ แล้วผมก็เลยมาถอดตัวนี้ออกนะ โอริง แล้วก็เอาตัวนี้สวมเข้าไปในรูนี้เลยนะครับ จะพอดีเป๊ะเลยนะครับผม อันที่จริงต้องทำแบบนี้แหละนะ อืม ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ตัวนี้เข้าไป เอาน็อตสวมเข้าไป อันนี้ก็ยังไม่ถึงอีกนะ ผมเห็นคลิปหนึ่งนะ เป็นเครื่อง จี เอ็กซ์ สามสิบห้า แท้นะครับ ทาง Honda เพราะว่า มันใส่ได้นะ มันถึง แต่ของผมมันไม่ถึงไง นะครับ ก็ประกอบประกอบประกอบเข้าไปนะครับผม หมุนไม่เข้าอีกนะครับผม อืม คือน็อตตอนนี้ยังไม่ถึงอีกนะครับ นะ ผมก็ถอดออกมานะครับ ว่าจะตัวนี้ใส่ มันใส่ไม่ได้รูมันใหญ่กว่ากันไหมอืม ก็เลยไม่ได้ใส่ จากนั้นเราก็มา เห็นตัวเนี้ยแหวนแหวนสปริงนะครับ ผมเอาคีมตัดนะครับ ตัดออกเลยนะครับผม นะ นี่บอกเลย แล้วน็อตก็ถึงนะครับผม ในที่สุดน็อตก็เข้าไปถึงจนถึงจนได้นะ อืม จากนั้นเราก็ขัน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 เข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นมากจนเกินไปนะ เดี๋ยวพลาสติกข้างในมันอาจจะพังได้นะครับผม อืม ขันตึงมือก็พอนะครับผม ตึงมือใครตึงมือมัน นะ <laughs> พอขันเสร็จแล้วก็ใส่กรองอากาศ ก็น่าจะประมาณนี้แหละ นะครับผม แล้วก็ประกอบกับคืนนะ ส่วนสายระบายไอนะครับผม ผมก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ นะครับ เพราะว่าที่ฝาวาล์วมันก็มีตัวเหมือนกับเป็นเหมือนกับฝอยขัดหม้ออยู่ในฝาวาล์วอยู่ อืม มันก็น่าจะกรองฝุ่นได้พอสมควรอยู่หรอกมั้ง นะครับ สายระบายไอมันก็จะทำหน้าที่ดูดเข้านะครับ ดูดปล่อยดูดปล่อยดูดปล่อยนั่นแหละนะครับ มันระบายอากาศภายในเครื่องยนต์นะครับ เวลาลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผม อย่าไปอย่าไปอุดเขานะ ถ้าเกิดอุดเขานี่คือ น้ำมันเครื่องหรือว่าอากาศข้างในอ่ะ เวลาลูกสูบเลื่อนเลื่อนลงอ่ะ มันจะมีอากาศในห้องข้อเหวี่ยงนะ อืม ในตัวเครื่องนั่นแหละนะครับ มันจะมันจะหาที่ออกจนได้นะครับผม ออกฝาครอบวาล์วบ้าง ออกตามซินบ้างอะไรประมาณนี้นะ อืม ถ้าเกิดไม่มีตัวสายระบายไอตัวนั้น อันนี้น็อตนะ น็อตตัวนี้มันยาวนะครับ เพราะว่าเราถอดตัวเสื้อกรองออกนะ เราต้องหาน็อตหัวน็อตอะไรก็ได้มาลองนะครับผม แล้วก็ขันเข้าไปเลยนะครับ อย่าขันเข้าไปโดดๆนะ แบบถอดออกแล้วขันเข้าน็อตตัวเดิมนะมันอาจจะไปทะลุเสื้อสูบได้นะ อืม อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เก็บสายฟืนสายไฟแล้วก็ประกอบตัวฝาครอบตัวนี้กลับเข้าไปนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ถ้าเกิดใครอยากใส่กล่องแต่งแบบนี้นะครับผม อืม นี่เสร็จเรียบร้อยตามนั้น